สวัสดีครับ มาลองซับวูเฟอร์ของ Sansui นะครับผมเป็นรุ่น เอส ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ บี แอล นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นหน้ากากเขานะฮะ เนี่ยนะครับ สภาพสวยนะฮะ เนี่ยนะครับ โดยรวมเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะครับ รุ่นนะฮะ เนี่ยฮะ เอส ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ บี แอล นะครับผม เนี่ยฮะ เดี๋ยวดูลูกเล่นฮะ อันนี้ก็จะเป็น phase ฮะ เนี่ยอันนี้ปรับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วแต่ลูกค้าเลย อันนี้ frequency นะครับ เนี่ยนะฮะ อันนี้เบสนะฮะ นี่อันนี้ volume นะฮะ gain นะฮะ เนี่ยครับกระหึ่มบ้านลั่นเลยฮะ เนี่ยนะฮะ ดู กำลังขับของดอกนะฮะ เนี่ยนะฮะ เสียงดีมากนะฮะ integrate ที่ใช้เป็น Roksan ครับ เค สอง ฮะ เนี่ยฮะ ลดเสียงเพิ่มเสียงฮะ เสียงดีมากนะฮะ เราปรับตามใจชอบได้เลยนะ นี่นะครับ เนี่ยนะครับ โอเคครับ เสียงดีครับผม